สุขภาพสำคัญที่สุด ในสภาวะปัจจุบันมีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาพของคนเรา เช่น สภาพแวดล้อม มลพิษ สารเคมี ฝุ่นละออง และเชื้อโรค รวมถึงการดำเนินชีวิตประจำวันที่มีความเร่งรีบ แข่งขัน ทำให้เกิดผลต่อจิตใจ เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล นอนไม่หลับ ซึมเศร้า ซึ่งล้วนแล้วแต่ส่งผลถึงสุขภาพทั้งสิ้น ข้อมูลจากกองโรคไม่ติดต่อ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข มีผู้เสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อ NCD คือ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจขาดเลือด หลอดเลือดสมอง ทางเดินหายใจอุดกั้นเรื้อรัง จากข้อมูลทั่วประเทศในปี 2560 มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคดังกล่าว 74,765 คน เพิ่มขึ้นทุกปี ถึงปี 2564 มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคดังกล่าว 83,536 คน โดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 11.73 ทุกโรคที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากความเสื่อมในระดับเซลล์ ที่ส่งผลให้การทำงานในอวัยวะนั้นๆทำงานไม่ปกติ เช่น ความเสื่อมของระบบหัวใจและหลอดเลือด ก็จะส่งผลให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ลิ้นหัวใจรั่ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ เป็นต้น เอนไซม์คือสารชีวโมเลกุลที่ประกอบขึ้นจากกลุ่มของโปรตีนชนิดต่างๆ มีคุณสมบัติในการเร่งปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต เอนไซม์เปรียบเสมือนกุญแจสำคัญที่ส่งเสริมการมีชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ทำหน้าที่ย่อยสลายและช่วยดูดซึมสารอาหาร ส่งเสริมให้เกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ภายในเซลล์ เพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้อย่างไม่เสื่อมถอย หรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บที่ส่งผลถึงชีวิต ดังนั้น เอนไซม์จึงเป็นพลังงานของชีวิต เอนไซม์ที่พบได้ในอาหารสดและดิบทุกชนิด ทั้งจากพืชและจากสัตว์ โดยจะช่วยย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไป แต่ถ้าอาหารผ่านความร้อนที่สูงเกิน 47 องศาเซลเซียส เอนไซม์จะถูกทำลายได้ง่าย และอาจไม่มีหลงเหลือในอาหารแล้ว ดังนั้น อาหารที่ยังมีเอนไซม์หลงเหลืออยู่จึงเป็นจำพวกผัก ผลไม้ และเนื้อสัตว์ที่รับประทานดิบได้ เช่น ปลาดิบ เป็นต้น หากเรามีเอนไซม์ในการย่อยอาหารไม่เพียงพอ อาจเนื่องมาจากร่างกายผลิตได้น้อยลง หรือมาจากการบริโภคอาหารที่ไม่ค่อยมีเอนไซม์เหลืออยู่ ร่างกายจะมีการดึงเอาเอนไซม์ในการเผาผลาญพลังงานมาใช้ ซึ่งจะส่งผลให้การเผาผลาญพลังงานในร่างกาย รวมถึงการสร้างภูมิต้านทานและการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เสื่อมลงไปด้วย ซึ่งอาจทำให้ร่างกายอ่อนแอและเป็นโรคต่างๆ ได้ ดังนั้น เราจึงควรชดเชยเอนไซม์ที่หายไปด้วยการรับประทานอาหารสดหรือดิบให้มากขึ้น หรืออาจมีการรับประทานเอนไซม์เสริมอาหารเพิ่มเติมด้วย หากร่างกายขาดเอนไซม์หรือมีเอนไซม์ลดลง จะส่งผลโดยตรงในระดับเซลล์ นั่นคือ ปฏิกิริยาเคมีในระดับเซลล์จะลดลง เป็นผลโดยตรงที่ทำให้เซลล์มีพลังงานลดลง เซลล์ในอวัยวะต่างๆ จะเริ่มเสื่อมสภาพลง ซึ่งส่งผลโดยตรงที่ทำให้อวัยวะนั้นทำงานผิดปกติไป เช่น ตับอ่อนมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หากเซลล์ตับอ่อนทำงานผิดปกติ การผลิตอินซูลินก็ผิดปกติ ส่งผลถึงการเป็นโรคเบาหวาน เป็นต้น แต่การรับประทานอาหารดิบ หรืออาหารที่ผ่านความร้อนไม่เกิน 47 องศาเซลเซียส มักทำให้ร่างกายได้รับเชื้อโรคทั้งในรูปแบบของไวรัส และแบคทีเรีย นอกจากนี้ยังมีกลุ่มพยาธิ โดยร่างกายมักได้รับในรูปแบบของไข่พยาธิ แล้วเราจะได้รับเอนไซม์เสริมมาจากไหน ทางเลือกทางหนึ่งในการที่จะได้รับเอนไซม์เสริม คือ รับประทานเอนไซม์เสริมจากการสกัดเย็นจากพืชสมุนไพรต่างๆ การสกัดเย็นคือการแยกส่วนของน้ำมันออกมาจากส่วนต่างๆของพืช อย่าง เมล็ด หัว ใบ ดอก ผล และเปลือก โดยการบีบอัดที่อุณหภูมิปกติ โดยพืชที่นำมาสกัดเย็นจะต้องไม่ผ่านความร้อน หรือสารเคมีมาก่อน แล้วตั้งทิ้งไว้จนตกตะกอน จากนั้นจึงกรองเอาเฉพาะส่วนของน้ำมันที่บริสุทธิ์มาใช้ น้ำมันที่ได้จะใส สะอาด ไม่มีกลิ่นหืน และยังคงสภาพวิตามินต่างๆ สรรพคุณ และเอนไซม์ตามธรรมชาติไว้อย่างครบถ้วน ทุกคนทราบกันดีว่า ย่านางเป็นสุดยอดอาหารและยา จนได้ฉายานามว่าหมื่นปีบ่เฒ่า นอกจากจะให้พลังงานที่สูง ยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ยังมีคลอโรฟิลล์ที่มีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกับเม็ดเลือดแดงของมนุษย์ และที่สำคัญที่สุดคือ ยังมีเอนไซม์ที่ร่างกายต้องการในปริมาณที่สูงอีกด้วย เอนไซม์น้ำย่านาง เป็นผลิตภัณฑ์ในไฮวันช็อปเพื่อตอบโจทย์ทางเลือกในการได้รับเอนไซม์เสริมของมนุษย์ ซึ่งผลิตโดยวิธีสกัดเย็นในระดับนาโนเทคโนโลยี โดยที่ทุกท่านไม่จำเป็นที่จะต้องสรรหาพืชสมุนไพรจำนวนมากๆ เพื่อมารับประทานสดๆ ที่อาจจะเสี่ยงต่อเชื้อโรคและพยาธิ อีกทั้งยังมีองค์ประกอบด้วยพืชสมุนไพรอีกหลากหลายชนิด เพื่อยังคงคุณค่าของสรรพคุณของสมุนไพรต่างๆ ในอันที่จะดูแลสุขภาพ เช่น เถาวัลย์เปรียง เห็ดหลินจือ ชะเอมไทย พลูคาว โสมเกาหลี รวมถึงสมุนไพรอื่นๆ อีกหลากหลายชนิด เพื่อบำบัด ฟื้นฟู เซลล์ที่เสื่อมสภาพ การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังคำกล่าวที่ว่า อโรคยา ปรมลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพราะการดูแลสุขภาพตั้งแต่ต้นเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ควรละเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ การพักผ่อนที่เพียงพอ รักษาอารมณ์รื่นเริงยินดีจิตใจแจ่มใส สิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลถึงเรื่องของสุขภาพ แต่เมื่อมีอายุมากขึ้น เอนไซม์ภายในร่างกายจะเริ่มผลิตน้อยลง เซลล์ต่างๆก็จะเริ่มเสื่อมลง เราจึงจำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารที่มีเอนไซม์จำนวนมาก การรับประทานเอนไซม์เสริมจึงเป็นเรื่องจำเป็น และป้องกันการเกิดโรคจากความเสื่อมของเซลล์ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต โรคไต โรคหลอดเลือดในสมอง เป็นต้น โรคต่างๆเหล่านี้ยากที่จะรักษาให้หายขาดได้ การรับประทานเอนไซม์น้ำย่านาง เป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะทำให้ท่านห่างไกลโรคร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกัน หรือเป็นการบำบัด ฟื้นฟู เพราะเอนไซม์น้ำย่านาง ประกอบไปด้วยสรรพคุณของสมุนไพรหลากหลายชนิด และมีเอนไซม์ที่จะช่วยดูแลสุขภาพของท่าน นอกจากท่านจะมีสุขภาพดี จากการรับประทานเอนไซม์น้ำย่านางแล้ว ท่านยังมีโอกาสสร้างรายได้ให้กับตัวเอง เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราวดีๆ ดังกล่าว ให้กับคนที่ท่านรัก ปรารถนาที่จะให้เขาห่างไกลจากความทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ หรือต้องการให้คนที่ท่านรักสามารถมีรายได้ การสร้างรายได้ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงท่านบอกต่อ หรือแนะนำคนสัก4คน ให้เขาได้มีโอกาสรับประทานเอนไซม์น้ำย่านาง ท่านก็จะได้รับคอมมิชชั่นจากบริษัทให้วันช็อปทันที เป็นค่าตอบแทน และ4คนที่ท่านแนะนำนั้น ไปแนะนำต่ออีกคนละ4คน ท่านก็จะได้รับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น และหากมีการแนะนำต่อๆกันไปเรื่อยๆ ท่านก็จะได้รับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ และตลอดไป คนทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากผลการแนะนำคน4คนของท่าน จะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ของท่าน และหากคนเหล่านั้นมีการซื้อซ้ำ หรือแนะนำต่อไปเรื่อยๆ ท่านจะได้รับรายได้ตลอดไป ด้วยระบบการคำนวณจากโปรแกรมอัจฉริยะ สมมุติว่าท่านมีคนภายใต้องค์กรของท่าน4ชั้นลึก มีจำนวนคน 340 คน จากการที่ท่านแนะนำคนเพียง 4 คน จะส่งผลให้ท่านมีรายได้สะสม โดยประมาณ 29,750 บาท จากชั้นที่ 4 เพิ่มเป็นชั้นที่ 5 จาก 340 คนเพิ่มเป็น 1,364 คน เพราะทุกคนแนะนำ4 คน ลองคำนวณดูไหมว่าท่านจะมีรายได้เท่าไหร่ ด้วยวิธีการสร้างรายได้ที่ง่าย เพียงลงทุนซื้อเอนไซม์น้ำย่านาง เพื่อดูแลสุขภาพของตนเองเพียง 1,750 บาท แนะนำคนให้ดูแลสุขภาพ 4 คน และแต่ละคนก็แนะนำต่อไปอีกคนละ 4 คน ไม่จำเป็นต้องขายสินค้า หลังจากนั้นคุณจะมีรายได้แบบไร้ขีดจำกัด และต่อเนื่องตลอดไป นอกจากท่านจะมีสุขภาพที่ดี ท่านยังมีรายได้อย่างต่อเนื่อง แบบที่ท่านไม่ต้องทำงานอย่างหนัก ท่านจะมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ที่ท่านสามารถใช้จ่ายใดๆก็ได้ ตามที่ท่านต้องการ ไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน ไม่ต้องอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของใคร มาเริ่มดูแลสุขภาพ และเริ่มสร้างรายได้กันดีกว่าไหม สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube